มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องที่รับชมทางบ้านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ รายการสิ่งที่นบีรัก กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันนี้เช่นเคยครับผมอยู่กับ ท่านอาจารย์ยาซีนขยันหาที่เราจะเสวนาสนทนากันในเนื้อหาถึงสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นทรงรัก ถึงสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงกำชับใช้ให้กับเรา วันนี้ก่อนที่จะลงลึกไปในเนื้อหาที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ให้อาจารย์ยาซีนได้ทักทายกับพี่น้องทางบ้านครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาลิมุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ขอความสันติความจำเริญนะครับความโปรดปราน ความเมตตา ได้ประสบกับท่านพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทีมทีวีอยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับก็อย่างที่ท่านอาจารย์บร็อกได้พูดไปในตอนต้นนะครับก็รายการสิ่งที่นบีรักนะครับก็เป็นรายการหนึ่งที่ทางทีมทีวีนะครับก็ได้ให้มีขึ้นเพื่อที่เราจะได้มาคุยกันมาพูดกันในสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้ปฏิบัติได้ทำซึ่งก็เป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ที่เราเป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
เราจะต้องนำเอาสุนนะห์นำเอาแบบอย่างของท่านนบีเนี่ยมาปฏิบัติเพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยเพราะในยุคท้ายๆของอาคิริสมานเนี่ยอาจารย์ คือผู้คนเนี่ยจะทิ้งสุนนะห์ของท่านนบีเยอะผู้คนจะไม่ใส่ใจจะไม่ให้ความสนใจกับเรื่องของศาสนาเรื่องของกิตาบุลลอฮ์เรื่องของสุนนะห์ของท่านนบี
ใช่ เราก็เลยเห็นสภาพสังคมใช่ไหมอาจารย์
ครับ
สภาพสังคมไม่ว่าจะเป็นในระดับใดก็ตาม
ครับ
เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
หลังจากที่เขาจะต้องเจอกับปัญหา ถึงจุดจุดหนึ่งหลังจากที่เขานั้นจะต้องวุ่นวายกับชีวิตในดุนยาเขาจำเป็นที่จะต้องกลับมาสู่สุนนะห์ท่านนบี
ครับ ครับ
มันทำให้เรานึกถึง คำสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เขาบอกว่า
ครับ
ตะรักตุฟีกุมอัมรอยนิ ฉันนั้นได้ทิ้ง สองสิ่ง ไว้ให้กับพวกท่าน
ครับ
หลังจากที่ท่านนบีได้วอฟาตท่านนบีทิ้งให้เราไว้สองสิ่ง
ครับ
ลันตะดอลลูมาตะมักซัตตุมบิฮิมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจะไม่มีวันหลงทาง
ครับครับ
กิตาบุลลอฮ์วะซุนนะตุนบียิฮิกิตาบุลลอฮ์วะซุนนะตุนบียิฮิก็คือว่า
ครับ
กิตาบุลลอฮ์ก็คือกุรอาน และสุนนะห์ของนบีของอัลลอฮ์ก็คืออะไรแนวทางสุนนะห์ต่างๆในวันนี้เราจึงมาคุยกันอาจารย์
ครับ
เราหยิบยกบางทีมันเป็นเรื่องที่ว่าดูง่ายๆ
อืม
แต่ว่าทำไมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงย้ำอย่างวันนี้พี่น้องครับเราจะคุยกันในเรื่องของการละหมาด
ครับ เรื่องอัสศอลา
อัสศอลาห์
เรื่องการละหมาดเนี่ยเราก็คือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเราอยู่แล้วที่เราจะต้องปฏิบัติการละหมาดเพราะอัลเลาะห์เนี่ยได้กำหนดการละหมาดฟัรดุ5เวลาเนี่ยวันหนึ่งก็คือ1
ครับ ใช่
5เวลา
ใช่
หลังจากที่เรามีการอีหม่านต่ออัลเลาะห์แล้วมีการเตาฮีดต่ออัลเลาะห์ให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์แล้ว
ครับผม ใช่
เราทุกคนเนี่ยหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติเป็นอันดับแรกภารกิจอันดับแรกในเรื่องของการทำอิบาดะห์เนี่ยคือเรื่องการละหมาดเพราะการละหมาดจะต้องถูกสอบสวน
ใช่
เป็นด่านแรกเลยครับอาจารย์
นั่นคือสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าวันนี้การที่เราอยู่ในชีวิตดุนยาเราต่างที่จะแสวงหาอะไรครับ
ครับ
ต่างที่จะแสวงหาทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่ได้รับทางนำคืออะไรเขาก็จะอยู่ในหนทางของความดี
ครับ
เมื่อเขาอยู่ในหนทางของความดีได้เขาก็สามารถที่จะได้รับในสิ่งที่ดีๆในชีวิตของเขา อย่างง่ายดายไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะมีชีวิตที่ดี
ครับ
ในอายะห์กุรอานที่เราได้นั่งคุยกันเมื่อสักครู่ก็คือว่า
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวถึงผู้ที่ทนุบำรุงรักษา มัสยิดคือผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์
ครับ
มันอามานะบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิรและก็อีหม่านต่อวันปรโลกและพวกเขาเหล่านั้นก็บริจาคทาน แล้วเขาเหล่านั้นลัมยักชะอิลลัลลอฮ์เขานั้นไม่เคยกลัวใครเลยนอกจากอัลลอฮ์
ครับ ครับ
นี่คือใครซีฟัตของผู้ที่เป็นมุมิน
ของผู้ที่เป็นผู้ที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์
ผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์สุดท้ายแล้วผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์คืออะไร อาซาอุลาอิกะมุฮตะดูนพวกเขานั้นคืออะไรพวกเขาคือผู้ที่ได้รับทางนำดังนั้นเราสังเกตว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงเรื่องของมัสยิด
ครับ
อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงเรื่องที่อะไรอีหม่านต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์พูดถึงเรื่องการศรัทธาในวันกิยามะห์
ครับ
ศรัทธาในอะไรแล้วก็ออกซะกาต มันเป็นไอ้นี่อาจารย์มันเป็นระบบของสังคม
ครับ
ที่มีเรื่องราวของสังคมอยู่ แต่ก็มีเรื่องราวของส่วนตัว มีเรื่องดุนยาอยู่แต่ก็มีเรื่องของวันกิยามะห์ในวันนี้เรื่องของการละหมาดเราจึงหยิบยกมาพูด
ครับ ครับ
มันสำคัญมันเกี่ยวเนื่องหมดเลยชีวิตส่วนตัว
ครับ
ชีวิตของสังคมชีวิตในดุนยาชีวิตในอาคิเราะห์มันเกี่ยวกันหมดเลย
ครับ
ดังนั้นวันนี้เราจะทำความเข้าใจกันว่าในเรื่องของคำว่าละหมาดมันคืออะไรครับอาจารย์
ครับก็ เรื่องของการละหมาดนะครับเราเรียกว่าภาษาไทยเราบอกว่าการละหมาดแต่ภาษาเราบอกว่าอัสซอลา
ภาษาใต้เรียกมาหยังนะ
มายัง นะก็
ภาษาอุรดูเรียกนามาส
นามาสนามาสใช่ไหมครับอาจารย์อุรดูนามาส
นามาสบ้านเราละหมาด อ่า
ก็ภาษาไทยเราก็บอกไปละหมาดนะทำละหมาดคือละหมาดเนี่ยพี่น้องภาษาอาหรับบอกว่าอัสซอลาตุคำนิยามเนี่ยคำว่าอัสซอลาเนี่ย
ใช่
อัสซอลาคือ ถ้าตามหลักภาษาเนี่ยแปลว่าอัดดุอา คือการขอดุอานะการละหมาดคือการขอดุอาการวิงวอนการขอพรต่ออัลลอฮ์เพราะในละหมาดเนี่ยนะครับมีทั้งการอ่านฟาติฮะห์นะมีทั้งการอ่านซูเราะห์
การวิงวอน การวิงวอน โอ้ยอาจารย์ ถ้าคนนี่เข้าใจนะ
อืม
ถ้าคนเข้าใจในตรงนี้ได้เราจะสังเกตนะบางคนเนี่ยโอ้ละหมาดเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
เร็ว
อ่า
แต่ดูอานี่นานเพราะอยากขอนาน
อ่า ครับ
อยากขอเยอะแต่เวลาละหมาดนี่เร็วแป๊บเดียว
อ่า อ่า
นะสุญูดเงยรุกัวสุญูดเงยรุกัวเนี่ย
อ่า
แป๊บเดียวแต่เวลาดูอาเนี่ยรอนานแต่ถ้าว่าคนได้เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์ได้ชี้แนะไปว่าการละหมาดเพราะว่า
อ่าครับ อืม ครับ อืม
อัดดุอาคือการวิงวอน
อืม ครับ
การขอพร
อืม อืม
อุ้ยเราจะใส่ใจทุกกระเบียดนิ้วเลย
อืม คือการละหมาดเนี่ยถ้าหากว่าแปลว่าความหมายก็คือการขอดุอาคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ย ละหมาดเนี่ยนานที่สุด
เอางั้นแสดงว่าละหมาด
ไม่มีใครที่จะละหมาดนานเท่านบีละ อืม เนี่ย
ในตัวละหมาดมีการขอพรอยู่แล้วเอาไม่ใช่ว่าละหมาดแล้วจะต้องมานั่งดูอาหลังละหมาดอย่างเดียว
ขอพรอืม อืม อืม
แสดงว่าในละหมาดมีดูอา
ครับ
ใช่ไหมไอ
มีดุอา
อย่างเรื่องฟาติฮะห์อย่างเงี้ย
ก็คือ การอ่านฟาติฮะห์การอ่านซูเราะห์แล้วก็ในระหว่างการรุกัวการสุญูดเนี่ยมีการกล่าวซิกรุลลอฮ์ซึ่งการกล่าวซิกรุลลอฮ์เนี่ยคือเป็นการขอดุอา
ใช
นะมีการอัตตะฮิยานะระหว่างสองสุญูด
่
คือทุกอริยาบถเนี่ยเป็นการขอดุอาเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการก้ม นะสุญูดหรือการ อิอติดาน นะการรุกัว
ครับ
ต่างๆแล้วเนี่ยจะมีคำกล่าว ในระหว่างการเคลื่อนย้ายในการละหมาดซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยละหมาดนานนะคือท่านหญิงไอชาเนี่ยได้รายงานนะว่าถ้าหากว่าท่าน
ครับ
บอกว่า ท่านนบีเนี่ยจะละหมาดแบบทำไมตูลุฮุนนะ
ครับ
คือตูลุฮุนนะวะฮุสนุฮุนนะ ท่านหญิงไอชาบอกว่า คือท่านจะเห็นถึงความนานของละหมาดของท่านนบีวะฮุสนุฮุนนะแล้วก็ความสวยงามความมีระเบียบความเรียบร้อยของท่านนบีเพราะท่านนบีเนี่ยจะ
คือทุกกระเบียดนะ
ทุกระเบียบ
ทุกกระเบียดจะความว่าฮุสนุนเนี่ยคือมันสวย
สวย
ด
ครับ
ี ก็คือว่าหนึ่งในทั้งภายนอกและภายในตรงเนี้ยมันสื่อถึงว่าทั้งภายนอกและภายในคือนี่คือท่าทางนี่นอบน้อม
ก็คือ ครับ ครับ
นะ
ก็คือนบีเนี่ยจะยืนนานมากพออ่าน
แล้วก็ ในใจ
ครับครับ
ก็ต้องนอบน้อม
นอบน้อมคือหลังจากฟาติฮะห์เนี่ยหญิงไอชาบอกว่านบีเนี่ยจะอ่านบะเกาะเราะห์ อ่านบากเราะห์เสร็จอ่านอาลอิมรอนอันนี้เล่าถึงในการละหมาดตอรอวีห์ของท่านนบีนะ
อ๋อ
ละหมาดตอรอวีห์ของท่านนบีเนี่ยโหนานบากเราะห์เนี่ยเราก็รู้ว่ามันยาวขนาดไหน
โอ้โหนี่ถ้าใครบอกว่าฉันเนี่ยสายซุนนะห์เนี่ยเอาให้จริงอ่านบะเกาะเราะห์กับอาลาอิมรอน
อืม อ่า ครับ <laughs> ครับ
งั้นผมมองว่านะว่า
อืม
อันนี้เราพูดได้เพราะออกรอมฎอนมาแล้วนะ
อืม ครับครับ
ก็คือไอ้ตอนรอมฎอนนะก็คือจะ8จะ20จะอะไรผมว่ามันเป็นเรื่องดี
อ่าครับ
มันทำให้เรานั้นได้สนใจ ออกมาแล้วผมบอกผมก็คิดนะคนที่ว่าอยากจะบอกว่าฉันเนี่ยเอาซุนนะห์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้อง8หรือ20หรอกเอาดูว่าละหมาดแล้วนบีอ่านอะไร
อ่า อืม อ่า
อ่านได้ไหมเอาว่าอ่านอยู่บ้านอ่านได้ไหม
โอ้โห คือเราเนี่ยไม่ได้ครึ่งของท่านนบีหรอกครับ
เราไม่ได้ดังนั้น
คือเอาแค่เศษ1/4เนี่ยจะได้หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าทุกวันนี้กลายเป็นว่าเราเอาซุนนะห์นบีเนี่ย
แต่ อ่า
มารองเท้าเราแล้วเราก็ได้ยืนแล้วบอกว่าซุนนะห์
อืม
ไม่แต่ซอฮาบะห์นี่เขาเอาซุนนะห์
อืม
ยกขึ้นมาอาจารย์เอาซุนนะห์ยกขึ้นมาเอามาคุยกันมีซุนนะห์แบบนี้มีซุนนะห์แบบนี้
ครับ อืม อืม
นะเราลองมาปรึกษาแลกเปลี่ยนกัน
คือเขาซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยเขาใฝ่หา
แบบนั้น
ในการที่จะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบี
ใช่
คือบางทีเขานั่งอยู่ร่วมกับท่านนบีเนี่ยเขาบางทีถามนบีขอนบีว่านบีสอนฉันหน่อยสิอะไรที่ทำแล้วได้เข้าสวรรค์อะไรทำแล้วได้อัลลอฮ์พอใจนี่เขาอย่างนี้นะ
อาจารย์พูดอย่างนี้
อืมอืมอืม
ถูกต้องใฝ่หา
ใฝ่หา
อะไรใฝ่หาวิธีการกระทำ
อืม
ไม่ได้ใฝ่หาดะลีลหลักฐานอาจารย์ไอ้ที่ทำเนี่ย
อืม
ไม่ได้นะเมากูฟนะ
อืม
นี่ของผมนี่หะดีษนี่คนรอวีคนนั้นดออีฟนะไม่ได้นะไม่แต่ว่าเราจะต้องยึดขึ้นมาว่านบีทำอะไร
อืม ครับ ครับ
ชนสลัฟซอฮาบะห์เขาทำอะไรแล้วก็เอามาคุยกันนั่นแหละทำไมล่ะพวกเขาถึงได้รับความพอใจจากอัลลอฮ์ก็เพราะตรงนี้ไงเขามีอะไรสั่งกำชับใช้ในความดี
ครับ อืม อืม ครับ
กำชับใช้ในความดีคือการแลกเปลี่ยน กันในความดีบางวันอาจารย์กำชับผมบางวันผมกำชับอาจารย์
อืม อืม อ่า คือแลกเปลี่ยนกันได้
บางวันผมก็นอนหลับอาจารย์ปลุกละหมาด
อืม
ใช้อย่างนี้
คือมีการตักเตือนซึ่งกันและกันมีการนะซีฮัต
ใช่ นั่นแหละครับผมมันเป็นนัยยะของคำว่าการที่เรานั้นน่ะเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลา
นะครับ อ่า ครับก็กลับมาในเรื่องของอัสศอลานะเมื่อกี้ที่เราพูดในตอนแรกว่าศอลาคือการขอดุอาเพราะทุกอริยาบถเนี่ยเป็นการขอดุอาฉะนั้นนบีเนี่ยจึงทำละหมาดนานสุญูดนานรุกัวนานอิติดานนานคือสุญูดเนี่ยจะนานมาก
ครับ อืม
รุกัวก็จะนานมาก
ครับ
นะแล้วก็ในทางหลักศาสนาอิสลามเนี่ยแปลว่าตุฟตะฮูบิตักบิรตุลอิหรอม คือการละหมาดเนี่ยจะเริ่มโดยการกล่าวตักบิรตุลอิหรอมก็คืออัลลอฮุอักบัร
เออ ใช่ คือถ้าว่าไม่ผ่านขั้นตอนตักบีรตุลอิหรอมนั่นน่ะการละหมาดไม่ซอ
ที่เราเรียกว่าตักบิรตุลอิหรอมเนี่ยอาจารย์เพราะว่าถ้าหากว่าเราตักบิรนี่แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วฮารออิหรอมแปลว่าการห้ามทำแล้ว ก็คือถ้าหากว่าอัลลอฮ์เรามาถึงเราอาบน้ำละหมาดเสร็จใช่ไหมแล้วก็เรามาที่ละหมาดแล้วเราก็เริ่มละหมาดอัลลอฮุอักบัรเนี่ยพอกอดอกเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
ใช่
เขาจึงเรียกว่าตักเบรเนี่ยเป็นตักบิรตุลอิหรอม
ใช่ ใช่
ก็คือเป็นตักเบรที่พอเรากล่าวตักเบรนี้เสร็จแล้วเนี่ยห้ามทำอะไรแล้วจะไปคุยจะพูดจะ
แล้วมันมี ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ตังหล่นนี่เก็บได้ไหมอาจารย์
ก็คือถ้าหากว่าไม่มีความจำเป็นก็ปล่อยไป
เก็บได้เก็บก่อนละหมาดแต่ถ้าว่ามันตกแล้วมันไม่หายเอานะ
ก็เก็บได้ ครับ คือถ้าหากว่ามันก็มีเงื่อนไขนะอาจารย์ที่ว่าถ้าเรากะละหมาดอยู่เนี่ยก็คือสามารถถ้าหากว่ามีสัตว์ร้ายหรือมีงูมีแมงป่องมีตะขาบเนี่ยก็สามารถตีได้
ใช่ใช่ตรงนั้น
อันนี้มันก็มีชูรูตมีเงื่อนไขของมัน
ใช่ใช่แต่ว่า
อันนี้มันก็ต้องเจาะลึกเข้าไป
คือบางทีถ้าว่าพูดถึงในเรื่องที่ว่าอันนี้เราก็คุยกันไปเรื่อยๆมันเป็นองค์ประกอบให้ความรู้กับพี่น้องได้
ครับ ครับ อ่า
ในตรงนี้ก็คือว่า ในถ้าหากว่าในเรื่องของการละหมาดของเราแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้ ควรที่พูดอย่างอาจารย์พูดถ้ามันมีสัตว์ร้ายเนี่ยเราสามารถที่จะตีได้
อืม อืม
มันมีงูมาเนี่ยใช่ไหม
อืมใช่ครับ
เราสามารถที่จะยกเท้าหลบได้
หลบหลีก
อะไรแบบนั้นหลีกมันอะไรแบบนั้น
ครับอืม
บางทีการที่เราจะเตรียมตัวละหมาดเนี่ยบางครั้งยกตัวอย่างเช่น
อืม
เรามาละหมาดที่มัสยิดละหมาดจุมอะห์ละหมาดวันศุกร์
ครับ ครับ อืม อืม
คราวนี้เนี่ยมันเป็นธรรมดาที่ละหมาดวันศุกร์เนี่ยคนเยอะ
อ่า
คราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ว่าคนบางทีไม่มีแต่ถ้าว่าตามที่เราเคยไปเรียนอย่างเงี้ยประเทศบางทีมุสลิมตามสุเหร่าเขาจะมีซุตรอเลย
อืม
ซุตรอตามเนื้อหาคือยาว1ศอกนะเขาจะมีไม้ตั้งขึ้นมาตามสุเหร่าเขาจะมีเต็มเลย
ครับครับ ก็จะมีกั้นไว้เลยนะ
ใช่เพราะว่าคนมันเยอะ
อืม
ละหมาดวันศุกร์คนเยอะเขาเอาตั้งไว้คราวนี้ถามว่าซุตรอเนี่ยเราควรจะตั้งไว้ไหมเราตั้งไว้เป็นตะนอก็ได้เพื่อให้คนเขาเห็นเตะตาว่า
อืม อืม
ตรงนี้เราต้องหลบ
ครับ
อันนี้สิ่งที่ต้องเตรียมเหมือนกันอันนี้เนื้อหาเดี๋ยวเราจะเสริมให้ในเรื่องของคำว่าซุตรอทำไมจะต้องสูง1ศอก
อืม อ่า อ่าครับ
หรือว่าแค่เป็นแท็บเล็ตหรือว่าเป็นหมวกใบหนึ่งได้ไหมอันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
อ่า ครับ คืออันนี้ก็เป็นเหมือนเงื่อนไขอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นแบบส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้ละหมาดของเราเนี่ยสมบูรณ์
ใช่ ครับครับ ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องไปละหมาดที่มัสยิดด้วย
ได้ ครับ
ไอ้ละหมาดที่บ้านไม่มีปัญหา
อืม ครับก็นะตุฟตะฮูบิตักบิรุตอิหรอมเนี่ยที่อธิบายไปก็คือพอเรากล่าวตักบิรุตอิหรอมเนี่ยอัลลอฮุอักบัรแล้วกอดอกแล้วเนี่ยห้ามทำอะไรแล้ว
ครับ อ่า
แต่เราก็ต้องอยู่ในละหมาดใจของเราสมาธิต่างๆของเราเนี่ยต้องนิ่งตรงอยู่ในละหมาดวะตุคตะมุบิตัสลีมแล้วก็สุดท้ายของการละหมาดก็คือกล่าวให้สลาม คือเริ่มด้วยการกล่าวตักบิรุตอิหรอมอันนี้หลักศาสนาในทางอิสลาม
ครับ
นะครับแล้วก็สุดสิ้นด้วยการกล่าวให้สลามก็คืออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ในข้างซ้ายก็เป็นสุนัต
ใช่ นั่นคือหมายความว่าสิ่งมันคือสิ่งที่จะทำให้ละหมาดนั้นน่ะ
อันนี้คือครับ
ครบสมบูรณ์ตามเงื่อนไข
ครบ ครับ
ครบสมบูรณ์ตามเงื่อนไขถ้าหากว่าขาดอันหนึ่งอันใดไปในตอนต้นหรือตอนท้ายละหมาดใช้ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับนี่คือเป็นคำนิยามนะ
ครับผม
ที่อุลามะเนี่ยเขาก็ให้เรื่องของตรงนี้ไว้นะเพื่อจะให้เราเข้าใจว่าการละหมาดเนี่ยคือการขอดุอา
ครับ
แล้วก็จะต้องเริ่มด้วยการตักบีรตุอิหรอมและก็สิ้นด้วยการให้สลามซึ่งที่พี่น้องทุกท่านเนี่ยก็คงจะ เคยเรียนฟัรดุอีนมา
ครับ
เรียนเรื่องละหมาดมาว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรทำอย่างไรสุญูดอย่างไรรุกัวอย่างไร
ครับผม อ่า
นะครับอันนี้คือเงื่อนไขที่พี่น้องแต่ว่าวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของการละหมาดญะมา
ละหมาดญะมาอะห์
อะห์ซึ่ง
คือละหมาดญะมาอะห์เนี่ย เดี๋ยวที่นบีรวมฟืนเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบาย
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยเราได้อ่านเราพบเห็นว่า
ครับ
เอ๊ะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเน้นในเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์
อืม ครับ
ผมจั่วหัวให้ก่อนเลยก็คือว่าครั้งหนึ่งเอาว่าทำไมถึงเราต้องหยิบมาพูด
อืม ครับ
ไปละหมาดญะมาอะห์นี่ไปละหมาดที่มัสยิดด้วยนะ
อืม
ละหมาดญะมาอะห์นี่มันจะมีละหมาดที่มัสยิด
ครับ
กับบางทีเราละหมาดในไมดานหรือว่ามุศอลลาหรือว่าอันนั้นก็ละหมาดญะมาอะห์
อืม
แต่ว่าภาคผลบุญนี่วัลลอฮุอาลัม
ครับ อ่า
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้นะฮะแต่ว่าเป้าหมายที่ท่านนบีชี้เนี่ยคือละหมาดญะมาอะห์ในมัสยิด
ครับ อืม
ละหมาดที่บ้านละหมาดกับภรรยากับอะไร
อันนี้ก็เป็นสุนนะห์ของท่านนบีนะที่นบีทำ
ใช่เป็นสุนนะห์นบีรัก
ในเรื่องของการละหมาดญะมาเป็นญะมาเป็นกลุ่มๆอืม
ถึงขนาดที่ว่า นบีนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์
อืม
ชายตาบอดเดินมา
อืม
ชายตาบอดเดินมารู้ว่าตนเองอะตาบอดลำบากจะไปสุเหร่า
อืม
มาขอรุกซอมาขอข้อผ่อนผัน
อืม
ว่าฉันเนี่ยตาบอด
ครับครับ
ขอผ่อนผันไม่มามัสยิดได้ไหม
อืมเพราะว่า
นบีก็มองนะนบีก็มอง
อืม
ก็ให้รุกซอไป
ก็คืออนุโลมไปอนุญาตให้
ให้อนุญาตไป
อ่า
พอเวลาชายตาบอดเดินออกไปนิดเดียว
ครับ
นบีเรียก มานี่สักครู่หนึ่งเรียกมา
อ่า
ถามว่าท่านได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงอาซานไหม
อ่า
ชายตาบอดว่าได้ยิน
ฮันตัสมันนิดะ
ใช่
นบีจะพูดว่าถ้ายินเสียงอาซานใช่ไหมนิดะก็คือการเรียกร้องไปสู่การละหมาด
ใช่ ท่านนั้นได้ยินหูของท่านนั้นได้ยินเสียงอาซานใช่ไหมได้ยิน
อืม อืม อืม
นบีก็บอกดังนั้นมันไม่พบ รุกซอในการที่จะผ่อนผันให้กับท่าน
อืม
ดังนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญพี่น้องก็คือว่าวันนี้ในเมื่อเรารับรู้ ในวันนั้นคนตาบอดมาถามแต่หูเขาได้ยิน
อืม
วันนี้ตาเราดีหูเราฟังได้สมองเรามีความรู้
ครับ อืม
ดังนั้นในเรื่องของการละหมาดเราจะเป็นที่จะต้องรักษา
ครับ
มันมีฟาดิลัตอย่างไรครับอาจารย์ในเรื่องของการที่มาละหมาดที่มัสยิด
ครับ ครับเรื่องของการละหมาดเนี่ยนะการละหมาดเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วนะเป็นฟัรดูห้าเวลา
ครับครับ
นะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติแล้วการละหมาดแต่ละเวลามีเวลาที่เจาะจงอยู่แล้วนะอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนกิตาบัมเมากูตา
มังกูตาครับผม
นะแท้จริงการละหมาดเนี่ยมันได้มีกำหนด เวลาของมันไว้อย่างแน่ชัดแล้วกิตาบัมเมากูตาก็คือบันทึกเอาไว้แล้วซุบฮีเวลาเท่านี้ซูรีเวลาเท่านี้นะครับอัสรีเวลาเท่านี้นะมักริบต้องดวงอาทิตย์ตกนะอิชาก็เวลาเท่านี้ก็คือมีกำหนดเวลาเอาไว้อย่างแน่นอนแล้วยิ่งสมัยเนี่ยเวลา
ครับผม อ่า อ๋อไม่ใช่ว่าละหมาดตามใจฉันนะ
ไม่ใช่
เอาว่าเอาวันวันหนึ่งให้มันครบ5 เวลาแล้วกัน
<laughs> ครับ ไม่ใช่
แม่ซุโบฮ์นี่อัลลอฮ์เพิ่งจะนอนไปตอนตี 3เองเอาว่าเดี๋ยวละหมาดสัก11โมงแล้วกันอย่างนั้นได้ไหมอาจารย์
ครับ ไม่ได้
เพราะอะไร
นะครับ
อัสศอลาตุมะกูตะ ถูก
กิตาบะเมากูตาแล้วก็คือถูกบันทึกมีเวลาไว้ระบุไว้อย่างชัดเจน
บันทึกถูกระบุ เอาไว้ว่าชัดเจนนะต้องเวลานั้นเวลานี้
คือแล้วจะละหมาดก่อนจะเข้าเวลาก็ไม่ได้
แต่ผมว่ามันก็ยังดีนะ
นอกเวลาก็ไม่ได้
มันก็ยังดีกว่าก็คนที่ไม่ละหมาดเลยอันนั้นก็ยังสนับสนุนให้พี่น้องว่า
อ่า อ่า ครับ
วันนี้เราถ้าเราขาดละหมาดเราเข้าใจชีวิตบางทีคนชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปอาจารย์
อืมครับ
แต่ว่า คำสั่งของอัลเลาะห์ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกับสัญญาของอัลเลาะห์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงความสำเร็จมีแด่ผู้ที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นเราอย่าอ้างชีวิตที่เปลี่ยนไป
อืม อืม ครับ
วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงว่าชีวิตของเราเนี่ยทุกวันนี้ทำงานออฟฟิศ
อืม อืม
ทุกวันนี้ทำงานนั่นทำงานนี่การเดินทางมันไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนเราจะต้องเลื่อนละหมาดไปกอฎออะไรต่ออะไร
อืม อืม
เรื่องตรงนั้นเราเอามาอ้างไม่ได้
ครับครับ
เพราะผลสุดท้ายแล้วถามว่าเราต้องการอะไร
อืมครับ
เราก็ต้องการในสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของความดีงาม
ครับ อืม
เราก็ต้องการที่จะหนีจากอะไรหนีจากสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกันหนีจากความไม่พอใจของอัลลอฮ์
ครับ อืม
แต่เรากลับบอกว่าเราจะไม่ทำสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งนี้เพราะชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนไป
ครับ
ดังนั้น
อืม
ณตรงนี้ครับในเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์
อืม
ในเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์ถูกระบุไว้เป็นฟัรดู
อืมครับ
ถูกเป็นฟัรดู5เวลา
ก็คือการละหมาดญะมาอะห์เนี่ยคือความประเสริฐนะครับที่
ครับ
อาจารย์ได้พูดไปในตอนแรกก็คือว่ามีหะดีษนะ
ครับ
ที่ว่าที่ทำไมถึงวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการศอลาตุลญะมาอะห์เพราะเป็นสุนนะห์ของท่านนบีและความประเสริฐฟอฎีละห์ของมันเนี่ยที่นบีส่งเสริมให้เราทำเนี่ยเพราะว่าถ้าอาจารย์ถ้าเราละหมาดที่บ้านเนี่ยเราได้แค่เท่าเดียวนะได้แค่ผลบุญเดียวเท่านั้นแล้วก็ลองถามซิว่าถ้าหากว่าเราละหมาดที่มัสยิดหรือละหมาดเป็นญะมาอะห์เนี่ยนบีบอกว่าไงนบีบอกว่าศอลาตุลญะมาอะห์อัฟดอลุมินัสศอลาติลฟัซซิบิซะบะวะอิชรีนะดะรอยะห์ ในบางรายงานบอกว่าคอมชรินก็คือระหว่าง25เท่าถึง27เท่านี่คือละหมาดญะมาอะห์
ครับ
ได้ผลบุญถึง25เท่าถึง27เท่า กว่าละหมาดคนเดียวเพราะเราละหมาดคนเดียวได้เท่าไหร่เท่าเดียวถามว่าเราละหมาดเท่าเดียวเนี่ยละหมาดที่บ้านของเราเนี่ยทุกวันถามว่าการละหมาดของเราเนี่ยจะสมบูรณ์แบบไหม ถ้าหากว่าละหมาดของเราไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยบางทีก็อาจจะบกพร่องไปบางทีอัลลอฮฺอักบัรอาจารย์ ถามว่าคนเราเนี่ยพอละหมาดแล้วเนี่ยใจอยู่กับละหมาด ตั้งแต่
บางที
ตักบีรตุลอิหรอมถึงว่าให้สลามไม่ใช่สลาม
ตักบีรเนี่ยเราเต็มที่เลยนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเมียอยู่ข้างในเนี่ย
อืม
ตะโกนขึ้นมาไอ้บ้างเอาด้วยหน่อยเอาสะดุ้งเลยเมียจะรู้ไหมเราละหมาดเราคิดไหม
ใช่ อ่า ใช่ เนี่ยคือเราก็ต้องใจเราก็ต้องผินไปตรงนู้นละ
ใช
บาง่ทีละหมาดอยู่ลูกมาเรียกนะบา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 เราก็ต้องหันไปหาลูกแล้วคือไม่หันแต่ว่าใจเราโอนเอียงไปแล้ว
อยากจะเปรียบ ครับ
ทั้งที่เรากำลังละหมาดอยู่มุ่งตรงสู่อัลลอฮ์อยู่เนี่ย
ครับ
นี่มันก็ทำให้การผลบุญบกพร่องแล้วก็ละหมาดที่บ้านเราได้เท่าเดียวแต่ถ้าหากว่าเราละหมาดที่มัสยิดอาจารย์27เท่าหรือ25เท่าเนี่ยอย่างน้อยอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
เราอาจจะ มีเผลอหรือหลงลืมหรือใจคิดอย่างอื่นบ้างแต่ว่า
มันก็เอาวะยังมีอยู่
ผลบุญก็ยัง
เปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นไอ้เรื่องผลบุญอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยเราพูดอะนะ
เหลืออยู่ อ่า ครับ
บางทีมันไม่เห็นภาพคนเราติดดุนยาบางทีเราเนี่ยเราเป็นคนเนี่ยตาเห็นประมวลเป็นความคิดใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า ครับ
วันนี้เราวางไข่ไว้1ฟอง
อืม
กับวางไข่ไว้25ฟอง27 ฟองเนี่ยวางไว้เลยนะ
อืม ครับอ่า
เราชี้ได้ไหมว่าไข่ไหนดีไข่ไหนไม่ดี
อืม
สงสัยนะ
ครับ
ถามว่าถ้าหากว่ามีคนบอกว่าไข่เนี่ยมันจะต้องมีไข่เสียอยู่แน่เลย1ฟองกับ25 27ฟองเนี่ยเราจะเลือกกองไหน
อ่า อ่าครับ
ต้องมีไข่เสียแน่นอน
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนไม่เลือกไอ้ไข่1ฟองหรอก
ครับ
เพราะถ้าเสียแล้วเสียเลย
อืม
นะ
ครับ
มันอาจจะเสียได้แล้วก็ดีได้แต่ว่า
ครับ
เราจะเลือก25ฟองเราจะเลือก25ฟองเพราะว่าถ้ามันเจอเสียสักใบหนึ่งไอ้ใบนั้นน่ะนะ
อืม
24ฟองก็ยังเหลือ
อืม
ถามพี่น้องว่าพี่น้องจะเลือกกองไหนกอง1 ฟองหรือว่า24ฟอง
ครับ อ่าก็ต้องเอาเยอะไว้ก่อนนะ
เราต้องเอาเยอะไว้ก่อน
เยอะไว้ก่อน
คือแต่เขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไข่ไงครับ
อืม
ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องไข่แต่มันเป็นเรื่องคำสั่งของอัลเลาะห์
ครับ
มันเป็นเรื่องสุนนะห์นบีไม่ใช่ว่าเราจะเลือกตามใจเราชอบได้
อืม ครับ
นะครับดังนั้นไอ้สิ่งตรงเนี้ย
อืม
ตั้งแต่ก่อนไปละหมาดนะอาจารย์
อืม
ตั้งแต่ก่อนไปละหมาดแล้วเนี่ย25 27เท่ารอเราอยู่ที่ปลายทาง
ครับ
แต่ก่อนระหว่างทางที่ไปถึงเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาให้ใช่ไหมอาจารย์
อืม อืม
เราจะไปมัสยิดเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาให้ใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ
อัลเลาะห์ตะอาลาให้อย่างไรนะอาจารย์
คือ ในหะดีษเนี่ยนบีบอกกับเรานะคนที่เขาเนี่ย เมื่อได้ยินเสียงอาซาน แล้วเขาก็เตรียมตัวนะนั่นคือในหะดีษบอกว่า หมายถึงฟะอัฮซะนัลวุดุ ก็คือทำการอาบน้ำละหมาดเนี่ยอย่างสมบูรณ์เลยแล้วก็ บอกว่าซุมมะคอรอิลัลมัสยิดแล้วก็เขาก็เดินไปที่มัสยิดเขาเดินไปในทางที่ไปทางมัสยิดนะแล้วว่าลายักรุจูอิลลาอิลลาศอลาเขาเดินออกไปไม่เดินออกไปในทางอื่นนอกจากการละหมาด
มาบอกให้มาเอายาที่แชร์แล้ว
อ่า ไม่
เดี๋ยวแวะละหมาดหน่อยแล้วกันอันนั้นไม่ใช่
ใช่ก็เดินเพื่อจิตใจเนี่ย
เราต้องบอกว่าเรานั่นน่ะไปละหมาดเดี๋ยวแวะเอายาที่แชร์แล้ว
มุ่งตรงไปสู่การละหมาด ใช่
เปรียบเทียบให้เห็นนะ
ครับ
เราต้องตะวัจจุฮ์
นะวะจุ
มุ่งมั่นมุ่งหน้า
ครับ
อย่างเดียว
วะลัมยุตุคุตวะตันอิลลารุฟิอัตละฮูดะรยะนะอันนี้บอกว่าการที่เขาย่างก้าวไปทุกก้าวที่เขายกแล้วก็เท้าก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวเนี่ย ทำไมครับรูฟิอัตละฮูดะรยะ อัลลอฮ์จะยกตำแหน่งของเขายกฐานะของเขา วะฮุตตะอะลัยฮิวะฮุตตะอันฮุบิฮาคอตีอะ แล้วก็อัลลอฮ์ก็จะวางหมายถึงอัลลอฮ์จะ
ปลดเปลื้อง
ลบปลดบาปของเขาคอตีอะตันแปลว่าบาป
ครับ
คือทุกก้าวที่ก็ก้าวย่ำไปในการทางไปสู่การละหมาดเนี่ยเดินไปในยามค่ำคืนหรือในยามเช้าซุบฮีนะมันลำบากนะ ทุกก้าวที่ยกไปเนี่ยอัลลอฮ์ยกฐานะของเขา
ครับ
แล้วทุกก้าวที่ ก้าวต่อไปเนี่ยอัลลอฮ์
เอาให้บาปด้วย
คุตตุลอัลคอตีอะห์ลบล้างบาปของเขานี่คือนี่ตั้งแต่เขามีเนียดแล้วอาจารย์
อ๋อ ครับ
มีเนียดแล้วที่จะไปสู่การละหมาดอัลลอฮ์ให้ผลบุญแล้วอัลลอฮ์ยกฐานะอัลลอฮ์ลบบาปให้เขาแล้ว
ครับผม อัลฮัมดุลิลละห์อินชาอัลลอฮ์ในวันนี้เราพูดถึงเนื้อหาสาระในเบื้องต้นแล้ว
นะครับ ครับ ครับเวลาของเรา
เราเรียกร้องให้พี่น้องก่อนที่เราจะ
อ่า ครับ
กลับมาพบกันอีกในตอนต่อไปเราเรียกร้องให้พี่น้องครับ
อ่า ครับ ครับ
ตั้งเจตนาก่อนที่เราจะไปละหมาด
อืม
นะครับเจตนาว่าเราจะมุ่งหน้าไปมัสยิดเพื่อละหมาด
ครับ ครับ
ญะมาอะห์
อืม
นะฮะอย่าให้มีเจตนาอื่นนอกเหนือจากนั้นมาเจตนาอื่นหลังจากนั้นค่อยทำไป
อืม ครับ
อินชาอัลลอฮ์วันนี้การละหมาดของเรานั้นจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นได้รับเราะห์มะห์บารอกะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้รายการสิ่งที่ท่านนบีรักจากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อืม ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร